เป็นได้ไปเยี่ยมไปยามอ้ายเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
ก็ไปอยู่
เป็นได้อาการเพิ่นดีขึ้นแล้ว
ดีไคแหน่แล้ว
เอื้อยว่าอยากให้เจ้าพาเอื้อยไปได้บ่ล่ะมื้อนี้
ได้
ใส่เด้ ได้อ้ายไข้แน่แล้วบ่
ไข้แน่แหละมันจะเจ็บเท่าในข้อมือนี่
โอ้ อันว่าอันแขนอ้ายนี่แบบปัวหมอพื้นเมืองนำบ่
ว่าสิปัวนั่นแหละว่ะ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ทางเฮาก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวน้องอุทัยเพิ่นเนาะก็คือมื้อนี้ทางเฮาก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้ทางพ่อทองมีอยู่ทาง USA เนาะโดยทางลูกก็ขออวยใจให้พรเจ้าเด้อขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสิมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเงินได้นองทองได้มาเงินเวลาได้เข้าเต็มกระเป๋าเจ้าจนเหลือใจ นอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนแบนมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโรคภัยอย่าได้มีบ่ต้องเด้อพ่อให้มาส่ำนี้ก็ขอให้ไหลกลับคืนหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อกินบ่บกจกบ่ลงพ่อไปไสมาไสก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยท้ายนี้ลูกก็ขอให้พ่อและครอบครัวก็อยู่ดีมีสุขขอแต่ความสุขความเจริญเด้อขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเด้อสาธุเนาะ โดยก็คือมื้อนี้ทางเฮาก็ได้รับเป็นสะพานบุญเนาะพ่อเพิ่นก็ได้เบิ่งคลิปหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ้ายของน้องอุทัยเพิ่นที่ว่าจากอาทิตย์ก่อนที่ว่าเพิ่นได้มาม้างเฮือนและเพิ่นตกเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้ทางพ่อเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ทางสมุกตะวันให้สมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสมุกตะวันก็สิเข้าไปโอ้ลมถามข่าวถามข่าวน้องอุทัยเพิ่นก่อนเนาะโดยไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนอื่นเฮาก็สิเข้าไปหาทางน้องอุทัยเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็ถือว่าดีได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าบ่มีอันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีแดดพุ่นเนาะท้องฟ้าแจ่มใสงามสว่างหูสว่างตา โอ้ยคือเงียบแต่เด้อันนี้ฮะ <laughs> สำบายดีไหมตู้ <laughs> โดย
สบายดีลูก
โดยพี่ช้างกินพี่ช้างอะนะ
หมดต้อง
โอ้ยสมเด้
ผู้ดีตางมัน
เปรี้ยวปากเปรี้ยวคอเด้ น้องลานเห็นยังอะนะลูกสำบายดีป้าลุงเลยลูกเห็ดยังคือนางตากแดดแท้น่ะ ฮะ
มาในแม่ไทย
โอ้น้องอุทัยเพิ่นไปไสแม่
อยู่ไหน
ใช้กินข้าวน้ำนะบ่
โอ้ยกินก็กินกับปงปลาเตียงทอง
แซ่บ <laughs> แซ่บโอ้เฮือนก็มาบัดนี้ก็ถือว่าสว่างบ่ได้บัดนี้เนาะแม่เนาะ
แซ่บนะ อืม
โอ้ทุกคนเลย รอบๆกันโอ้ ก็ถือว่า เป็นไม้เป็นหยังได้สมัยเพิ่นเก็บอยู่ไสน่ะ
โอ้เก็บไปนอกเนาะ
โอ้ได้เอาไปเฮ็ดหยังบ่แม่
มันสิเผาถ่าน
โอ้เฮ็ดทาน
แต่ได้มันดีแล้วก็เลือกไว้ บ่ดีก็เผาเบิด ดอกเบิดเลยแหละ
โดย
บ่ดอกนะ
ใช้เป็นได้อันผู้อันที่ว่าอันอ้ายที่ว่าเพิ่นโตเฮือนน่ะแม่เพิ่นเป็นได้ค่านี่ล่ะบ่
มาภายมัน
อืม โดย สบายดีน้องล่ะโอ้คือผู้งามแท้บ่ได้มาหาแต่โดนนะ <laughs> เป็นได้ไปเยี่ยมไปยามอ้ายเพิ่นอยู่บ่ล่ะ
ก็ไปอยู่
เป็นได้อาการเพิ่นดีขึ้นแล้ว
ดีใครแหน่แล้ว
อืมเอื้อยว่าอยากให้เจ้าพาเอื้อยไปได้บ่ล่ะมื้อนี้
ได้
<laughs> เพราะว่าเอื้อยบ่ฮู้เฮือนเพิ่นน่ะให้น้องพาไป โดย
อยู่บ่
อยู่โทรถามเอ่ยตุ้ยละ
อยู่หันบ่
เพิ่นอยู่เฮือนอยู่แม่นบ่
อืม
โอเคซะปะพาเอื้อยไปได้เด้อ <laughs> เออก็ใส่ชุดสีชมพูงามแท้มื้อนี้เนาะ
โอ้ยถิ่มแล้วนะ เพิ่นเป็นงาม
มีตายอีกทางนี้
<laughs> ป้าบ่ใส่เสื้อแขนยาวบ่อีหล่ะ
โอ้โหแต่ไปหากินก็ยังแบบนี้อยู่
โซแขนไปได้บ่ เออ ไป โอ้มาพี่ลูก
พูดอยู่ก็ม่วงก็ได้บอก
อันนั้นล่ะ ไปกัน โอ้พ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ยเป็นผู้สาวเป็นนางเนาะใส่ฮอดเสื้อแขนสั้นบ่แดดแท้ๆ <laughs> โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องคือตอนนี้ทางเฮาก็สิให้ทางน้องอุทัยเพิ่นพาไปทางจักหาอ้ายเพิ่นก็จักชื่อหยังเอ้ยก็บ่จัก จะเข้าไปเยี่ยมยามถามอาการถามข่าวเพิ่น มากันนำกันหลายคู่หลายคนพุ่นน่ะเออสำบายดีเด้อทางนั้นเนาะพี่ช้างน่ะนอนก็เป็นบ่ <laughs>
โอ้ยสบายดี
เลยสบายดีอ้าวสาวบัวจะเฮ็ดหยังอะนะ เฮ็ดหยังอะนะ เออไปบ่ไปเยี่ยมยามถามอาการทางอ้ายเพิ่น
ไปไป
เออไปซะ
เอ้าขี่รถบ่คือหยัง
ขี่รถเนี่ยแดดไปซี่สามุกบ่ย่างน้ำไผได้
ไกลบ่
น้องเพิ่นว่าไกลเติบได้
ไกลบ่
ไปเจอ
เลย
ไป
เป็นหยังไปกับห้อง
<laughs> ไปนำกัน
เลยเลย
เด้อไปบ้านนี้ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องก็คือตอนนี้เฮาก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เยี่ยมห้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางเฮาก็สิให้ทางน้องอุทัยเพิ่นพาเข้าไป โอ้ เฮาก็หากันมาเป็นเทื่อแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็บ่ใกล้บ่ไกลบ่ไกลบินตก <laughs> ใส่เด้บัดนี้ โอ้ สบายดีเด้ออ้าย
สบายดี
มานั่งพี่ได้บ่
ได้อยู่
เฮ็ดหยังอะน่ะ
คนพระ
<laughs> เด้อเด้อโอ้โอ้ยังอันนั้นอยู่เนาะยังทำแขนอยู่เนาะ
อ่า
เออโดยอ้าวสบายดีเด้อหญิงแม่เด้อโดยแม่โอ้ยพากันเฮ็ดหยัง
บายดี เยี่ยมว่าจะเข้าป่านี่
ป้าไปไสอะน่ะไปหาหยังอะน่ะ
เอาว่าสิหาเห็ดหาหอยนี่แหละ
เออเฮ็ดหยังออกอยู่บ่
แม่นเห็ดกำลังออกื
อ มโดยโดยเออ มาเยี่ยมยามถามข่าวอ้ายเพิ่นนี่แหละว่ะ
เออยังทันได้เป่าหมอลาว
โดย อืมปะอ่า
หาก็กดถอดไทย
โอ้ยเป็นได้อ้ายบ่เนาะค่ะ
19 เข็ม
บ่อันน่ะในหูดังอ้ายเออ
เด้ยังเลย ยังชั้นนอกชั้นตุ่ม
โดยโอ้ แก้ผายมาเย็บได้บ่นี่แม่
แก้ของเช้า
แม่นแก้เศร้านี่เงิน
โอ้หามื้อเช้านี้โอ้
แม่น
โดยโดยโดย
เงินมันยากน้ำรถน้ำล่างนี่เด้
<laughs> บ่พอสิได้ไปบ่
โอ้ยแดดเลยเนาะลูกเอ้ยื
อ ม อืมเป็นได้อ้ายไข้แน่น่ะบ่
ไข้แน่แล้วมันจะเจ็บเท่าในข้อมือนี่
โอ้ อันว่าอันแขนอ้ายนี่แบบปัวหมอพื้นเมืองนำบ่
ว่าสิปัวนั่นแหละ
ไปเป่าอยู่บ่สาแต่ละมื้อ
ยังหาอยู่ ยังบ่ทันเป่า
ยังทันได้เป่าฮะก็ถอดขายมันนี้
โอ้อะก่อนอื่นขอทราบชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก่อนมา
ถอดวงเช้าเลย
<laughs> ยังบ่ฮู้อ้ายชื่อหยังเนาะอ้าย
แม่น
ชื่อน้อย
อ้ายน้อยเนาะเออโดยโดยโดย นอนโรงพยาบาลจะคืนเนี่ย
บ่ได้นอน
บ่ได้นอน
บ่ได้นอนเลยเนาะ
บ่มากลับเอา
อืม
อืมแขนนี่เพิ่นว่าอันน่ะอันนี้เป็นได้ใด
มันหลุดนั่นนี่กับมันแหงอยู่ใน้แถวนี้
โอ
โอ้
แบบว่าเอาแขนลงก่อนบ่
แขนลงก่อนพันบ่ท่านก็หัวและมันถึงก่อน
อืม
โอ้
มือข่มลงนั่นน่ะมือนี่ลงขุบลงนั่นนี่
อืม
แบบว่าสิคมไหมบ่นี่คือว่าเอา
เออข่มไม้นั่นแหละมันดอกเดี๋ยวมัน
แบบลงไปเลยนะเนาะ
ทั้งซีเป็นแผงสามแผ่นลงไปนะ
อ้าโต
โดยโดย
ดีแล้วบ่เป็นหยังหลายเนาะแต่นี่ก็ยังโอ้ยเสียหลาย
แม่น
<laughs> เออ หยิบจักเข็มสะอาดในอันนั้นจ้ะ
14บ่หรือ10เท่าใดบ่
19ได้ระบุว่า
19 บ่
อ้า 19พุ่นน่ะ
อื ม
ตาบหลายเติบ
เป็นยัง ยังบาทนะ
ผู้ดังกับบาดแท้นี่ครับ
แม่นเบิดเลยบ่อ้าย
แม่นแม่น
หลังอันนี้คือหลังกะสีบ่บาท
แดงๆนะเออ
แม่นติหรือมันถูกกับขอบพื้นกะโลบ่จัก้
โอ
อ้าโต
แบบ ลงแบบบ่ตั้งใจเลยเนาะ
อืม
อืม
อ้าถือว่า
เป็นนี่ได้หมอเพิ่นให้ออกมาเลยบ่ไปมื้อได้ คือว่า
เออ
บ่ได้นอนเนาะ
ก็ผ่านมาก็ได้ประมาณ1อาทิตย์ทิศปลายๆนี่ไปจักเนาะว่าเนาะ
วันที่12
วันที่12มื้อนี้
แต่วันจันทร์เมื่อนี้ก็วัน
21โอ้ได้10กว่ามื้อได้
แม่น
ที่ 12โอ้ได้ประมาณ9 มื้อ
มันยากบนว่านางว่าอยากไปหั่นนะ
9มื้อ 10มื้อ
รถนางช่างใจก็เลยนี่เลยโทรหาหมอละหมอเพิ่นมา
อืม
อื
อื
ม
ม
คำบอกเลยก็พากันไปชุกชลา
โดย โอ้แต่แค่นี้แบบ มันเจ็บอยู่บ่อ้ายตอนนี้
เจ็บ
เออโอ้โอ้โอ้ยาอันนั้นมันหลายเนาะ
มันตัวนี้นี่ลูกมัน
ย้านเด้
คุณบอกแล้วมันรุดโบกว่าซั่นค่ะมันรุดโบ้ก
โอ หลุดโบ
โอ้ยว่าตัวเองก็ว่าตัวนี้ฮักมาโก้ว่าตัวนี้ก็ต้องมีฮัก
นี่ได้ห่มได้หยังอยู่บ่
บัดนั้นมันแห้งเลย
ได้ห่มอยู่เอาน้ำร้อนนั่นแหละห่มก็แถว
อืม
อื
นี้ล้างก่อน
ม
หักไม้หักยาเฮานี่แหละบ่ห่ม
บ่
ยังตัวนี้ยังบ่ได้ทา
อืม
หักไม้
โอ้ได้ไปเป่าไปหยังอยู่บ่ล่ะ
ยัง
ยังเนาะ
ถ้าแก้ได้แล้วเราจึงหาหมอแบบนี้
โอ
อื้ ม
เวลาเราอาบน้ำหาได้แก้ออกแบบนี้บ่อ้าย
แก้แต่บ่ให้มันถึกแทนนั้นเฮาก็ห่อแขนเบื้องนี้ไว้
เออ เออเป็นบาดบ่อยู่ทางในน่ะบ่ได้เป็นบ่
บ่มันบ่ได้เป็นมีแต่เขาฉีดยามึนใส่ตอนเขาดึงคอได้แหละ
เออมีแต่แบบว่ามัน อืมโดย
เขาดึง
โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ถือว่าสะเดาะเคราะห์ไปเนาะอ้ายเนาะโอ้ยสิว่าจั่งใด
เออ
มามื้อแรกไปเห็นนะโอ้จนสั่น
อืม
ย้านแฮงโอ้ยอ้ายเพิ่นเป็นหยังบ่ล่ะบัดนี้ ก็เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่น
คือว่าไม้นี่ก็คือเราขัวกินเนาะ
เออไม่กลัวกิน
เออ
อืม แบบกับเวลาไปก็แบบบ่ได้ เขย่าแบบกระทืบอีหยังเบิ่งบ่
บ่ มีแต่เพิ่นบอกอยู่คนทางเฮือนนางอุทัยนะเพิ่นว่าอยู่ หากเพิ่นลิบเขาลิบออกเท่าแม่เพิ่นก็อยู่เทิงก็
อืม
อันนี้ผัดบ่ฮู้แน่นอนมันฮอดหรือบ่ฮอด
อืม โอ
อันนี้ก็ได้คม้ไปเบิดแล้วนี่ก็ได้ผู้อยู่เทิงมันบ่ฮู้จุดบ่อนมันหักดอกมัน้แดก
โอ
คมไปเบิด
อืม
ทุกทุกทุกบักเขาขึ้นเทิงบักเขาขึ้นเทิง
โอ้ โหพี่น้อง
เบิ่ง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 
ก็ถือว่าสะเดาะเคราะห์ไปเนาะ
อืม
<laughs> โอ้ ได้ผูกข้อต่อแขนแล้วบ่อ้าย
ยังบ่ทันผูก
อื
ยังบ่ทันผูกเนาะ
ม
มีแต่สอดแต่ควันเมื่อวันคานเมื่อที่ ออกมาทงหมอเมื่อนั้นแล้วก็
โอ้โอ้กันไง แบบได้กินข้าวกินน้ำได้อ้ายแบบได้คาร่ำหยังอยู่บ่
คลำยุ่มเผ็ดก็บ่ได้กินเพิ่นบอก
เฮ็ด ยัง
เค็มหลายก็บ่กินเผ็ดคือ
เอ
อืม
เค็มก็
อ
กินแต่แบบประเภทข้าวอันนั้น
โดย
โจ๊กตอนทำอิฐตอนออกมาแต่ห้องหมอก็ได้ ของมันอันนี้มันย่ำบ่ได้เด้ข้าวนอกข้าวเหนียวก็
โอ้ แล้วคือเดี๋ยวนี้เด้ซะอ้ายยังได้กินข้าวเหนียวบ่หรือว่ากินข้าวต้ม
กิน ได้เยอะข้าวต้มก็ ข้าวเหนียวก็ได้เยอะย่ำก็
อืม แล้วคือปัจจุบันนี้แถวบริเวณหน้าอ้ายนี่แบบยังเคืองอยู่บ่
บ่เช้าแล้วเฮาก็ถอดด้วยแต่หึงล่ะ
เออเซาแล้วเนาะ
อืม
อืม
คือยังเจ็บก็คือยังแขนนี่แหละเนาะ
ในแขนนี่แหละ
มีแต่แขน
อืม
โอ้
เป็นสองจุดบ่สองจุด
สอง
โดยโอ้ ถือว่าสะเดาะเคราะห์ไปเคราะห์เข็นเนาะ
แม่น
<laughs> หายหายเคราะห์หายเจ็บหายโซหายพยาธิโรคาบัดนี้
อืม
<laughs> โอ้ยบัดค่ะสิเป็นน่ะเป็นข้าวเดียวเนาะ <laughs> โอ้ย
แม่น
แบบเคยเป็นสร้างมาก่อนบ่อ้ายหรือแบบใด
บ่
คือแบบว่าต่างหากันแบบนี้บ่
ตั้งหา
อืมก็คิดว่าแบบ เป็นสร้างเป็นหยังแล้วเพิ่นหาจ้างแบบอันนั้นนี่นะบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
อืม
ตั้งซอยกันพร้อมว่า
โดยแบบเป็นพี่น้องกันบ่อ้าย
บ่เป็นแบบไม่เสี่ยวกันนี่แหละ
โอ้
เที่ยว
โดย <laughs> เป็นเสี่ยวเนาะโอ้โดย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 
แม่
ก็หาคน
หาคน
อืม
อืม
อันนี้เฮือนอ้ายบ่นี่น่ะ
แม่น
อันหลังนั่นก็กำลังสิเฮ็ดบ่
กำลังสิเฮ็ดก่อนนะ
โอ้โดย
มันบ่มีเงินมีคำ
จุก่อนเนาะ
อยู่ก่อน
ลูกเอ้ย
<laughs>
อืม
คืออ้ายนี่ได้สร้างครอบสร้างครัวแล้วบ่
ยัง
โอ้ตาย ผู้บ่าวซ้ำ
ยังหมดลูก
โอ
ชายสี่
้
ยิ่งผู้เดียว
โดยเป็นผู้บ่าวซ้ำเนาะ
แม่
โอ้ยโดยโดยโดย
เจ๊ขอบหลอกเข็นสูบหลอดน้ำหลอดใน
โอ
ลูก้
แต่คือตอนนี้หายังบ่ทันได้ผูกเนาะแม่เนาะ
ยังลูก
อืมโดยโดยโดย
ยัง
ก็ถือว่ามื้อนี้ทางสมุกตะวันมาก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้ทางพ่อทองมีเนาะทุกคนเลยเนาะก็คือเพิ่นก็ได้เบิ่งคลิปหั่นแหละเนาะได้เบิ่งคลิปแล้วก็
โดย
เพิ่นดูตน เพิ่นดูตนแล้วก็โอ้ทุกคนเลยก็เลยให้ทางสมุกตะวันเป็นสะพานบุญให้
แม่ก็
โดยก็คือมื้อนี้ทางสมุกตะวันก็จะได้เอาเงินมามอบให้อ้ายเพิ่น <laughs> น้ำจิตน้ำใจทางพ่อ USA ผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็เห็นคลิปค่ะโอ้ยเพิ่นนะตายตัวสงสารทางอ้ายเพิ่นหลายเพิ่นว่า <laughs> ทางสมุกตะวันก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อหลายๆเด้อเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางลูกเป็นสะพานบุญให้ลูกก็สิขออวยไส้ให้พรพ่อขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อเงินใดน้องทองใดมาเงินดอลลาร์ใดเข้าถึงกระเป๋าเจ้าจนเหลือใจนอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนแบนมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคโรคภัยอย่าได้มีมาต้องเด้อก็ขอให้พ่อแต่ความสุขความเจริญและขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเด้อสาธุเนาะโดย <laughs> ค่ะคือทางเป็นเงินกะ เป็นเงินดอลลาร์กะ100ดอลเนาะก็คือทางมื้อนี้ทางเฮากะเอาเป็นกีบมาให้เพิ่น1,800,000กีบพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็สิได้มอบเงินส่วนนี้ไว้ให้อ้ายเพิ่นรักษาตัว <laughs> หรือว่าซื้อ ยังกินหืดกินยาอยู่บ่อ้าย
กิน
โอ้
นี่ก็กิน
กินนี่คือแบบว่าได้ไปต่อยาบ่หรือว่าหลังจากที่ยาที่เพิ่นเอามาให้แล้ว
เบิดแล้วก็ไปต่อเบิดแล้วก็
โอ้ก็พอดีเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็สิเอาเงินส่วนนี้ไว้ให้อ้ายเพิ่นใช้จ่ายในภาคส่วนเบื้องต้นจ่ายค่าหืดค่ายาเนาะอ้ายเนาะ
โดย ขอบใจ
โดยก่อนอื่นก็ให้อ้ายขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อทองมีเด้อเนาะ
ขอบคุณเด้อถ้าพอเด้อ
โดย ก็เพิ่นก็โอ้เนาะทุกคน <laughs> ตื่นสงสาร <laughs> เออดีใจดีใจได้บัดนี้มีแต่อ้ายก็เก็บเงินส่วนนี้ไว้ก็ใช้จ่ายในภาคส่วนที่จำเป็นเนาะซื้อหือซื้อยา
โดย
<laughs> โดยโอ้ จั่งใดก็ขอให้อ้ายดีอ้ายเซาไวๆเด้อเนาะ
โดย
โดย
อืม
ก็ถือว่าพลาดเคราะห์สะเดาะเคราะห์ไปเนาะทุกคนเลย
แม่น
เรื่องของแบบนี้เฮาก็คือเว้าแหละเนาะเฮาก็
แม่น
บ่มีไผอยากให้มันเกิดเนาะในเมื่อมันเกิดไปแล้วก็เฮ็ดจั่งใด
อืม
เอออะจั่งใดก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงแล้วก็
โดย
หายจากพยาธิโรคาไวๆเด้ออ้ายเด้อเนาะ
โดยโดย
โดยอะทางเฮาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาก็ถือว่ายังเหลือแต่แขนเพิ่นที่ว่า
ๆยังบ่เซาเนาะ
ยังเจ็บบ่อ้าย
จิต
แต่ว่าทางบริเวณหน้านี่คือดีขึ้นแล้วเนาะ
อืม
ดีจะถอดลงเช้าเลย
โอ
ถอดเอง้ได้บ่
ทอดวงเจ้านี่ก็ยังเลือด
บ่ หาหมอถอดให้
โอ้คิดว่าถอดเอง
อืม
ถอดนางในเฮือนถอดนางอุทัยแล้วถอดกะ
โอ้ อืม
โดย
ย่างกันไปถอดกับทางแม่เพิ่นเนี่ย
โดย ก็คือทางช่วงบริเวณนี่ก็คือดีขึ้นแล้วเนาะอ้ายเนาะ
อืม
ยังเหลือแต่แขนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ตั้งแต่ค่ะอ้ายออกมานี่ได้เคยไปต่อยาแล้วบ่หรือยัง
ไปต่อยุ่นเบิด
คันคือว่า
หาก็ไปวานนี้
ว่านก็ฝากเขาซื้อให้
อืมโดย
กินหนงเช้านี่ก็
เช้าเที่ยงเลย
โดย เช้าเที่ยงแลงเนาะไปต่อนี่เบิดหลายบ่แม่
แม่ อัน กันมันชื่ออยู่ในบ่อนในเมืองหันละมัน60 ปลายพัน
โอ
อืม้
โดย
ทางผ่าพันแน่แล้วก็
โอ
น้ำล้าง้บาทแน่หนนะ
อันนี้ก็คือเปลี่ยนตลอดเลยบ่เปลี่ยนทุกมื้อเลยบ่
เปลี่ยนถุง
โอ้เปลี่ยนทุกมื้อเลยเนาะคือเขียนมื้อต่อมื้อเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่
<laughs> เอาจั่งใดกระทั่งน้องนุ่งก็ขอตัวกลับเด้ออ้ายเด้อบัดนี้เนาะโดยก็ให้ดีให้เศร้าไวๆ
อ๋อขอบใจขอบใจโดย
<laughs> ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางเพิ่นที่เมตตาทางอ้ายเพิ่นเนาะโดยอ่ะสำบายดี
แม่น โดย
สบายด
พ่อแม่พี่น้องเนาะ
สบายดีเนาะ
ี
โดย
โดยให้ดีให้เซาเด้อบัดนี้เนาะ
โดย
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเฮาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมานำกันกันหลายคู่หลายๆคนพู้นเนาะทางเขาสะบอกสะบัวเพิ่นพู้บ่าวถาวรน้องอุทัยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยถ้าว่าทางเฮาผิดพลาดประการใดทางเฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ โดยทางเฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อเพิ่นอีกเทื่อนึง <laughs> ที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางเฮาเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ โดยทางเฮาก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี อ่ะเฮาก็สิให้ทางน้องเพิ่นอันน่ะอันนั้นสำบายดีป้าลุงเด้อลูก
โดยสบายด
โดี ยเฮาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดนี้โดย